สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่กับเกมเศรษฐีสอง วันนี้ผมจะมาให้ดูเกมที่ผมเนี่ย ค่อนข้างจะหัวร้อนเลยนะ แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าโปรจริงหรือเปล่า ซึ่งชื่อของเขานี่ก็กวน เอาใช้ได้เลยครับ เกมจะเป็นยังไงจะเป็นโปรจริงไหม ทุกคนลองดูแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะ ไปดูกัน มาครับไปที่ห้องหนึ่งแสนเลยนะ ห้องใหม่ ขึ้นขึ้นลงลงแต้มเหลือศูนย์เลย มาเราเจอกับคนจีน แต้มสองพันหกนะ ไม่น่าใช่สายเติมหรือเปล่า อ่าโปรด้วยนะ อันนี้โปร pro player ใช่ไหม
Decide the turn order.
โอเคครับ โอเค เราได้เริ่มก่อนนะ
Go first.
โอ้ สิบ สิบเอ็ด สิบ อ่า
Your turn.
ผมทอยสิบแล้วกันเนาะ ดีไหม ทอยสิบแล้วกันครับ เพราะว่า
Ten.
การ์ดมันซ้ำนะ จะได้มีทางเลือกอื่น เพิ่มเข้ามา
Eleven.
อ่าเขาน่าจะมายืนเมืองข้างๆเราปะ อ๋อเขาเลือกตัดเมืองเลยแฮะ
Yes!
อาจจะเพราะว่าร้านค้ามี
Bought out.
เอ่อ ขโมยเมืองนะ
Your turn.
กลัวเราจะเข้าร้านค้าได้ครับ แล้วก็ทอยสิบไป
Ten. Select a block.
เอ่อ รัสเซียแล้วกันครับ ผมกำลังดูอยู่ว่าเราไปไหนต่อได้บ้างนะ แต่ดูเหมือนเราต้องทอยสิบถึงสิบสองใช่ไหม
Six. Fortune card!
Your turn.
โอ้ซื้อนางฟ้าแฮะ ทำไมไม่ขโมยเมือง
Ten. Select an area.
สร้างแลนด์มาร์คไปครับ
Landmark constructed.
จริงๆหวังให้เบิ้ลนะ สิบถึงสิบสองนี้
Double! Ten.
อ่า เบิ้ลสิบมาก่อนเลย เบิ้ลไปหนึ่งครั้งแล้วครับ
Nine.
อ่า เก้านะ เดี๋ยวเขามีสร้างแลนด์ มาร์คใช่ไหม
Your turn.
เอ่อ ถ้างั้นผมไปตัดลายสองแล้วกัน
Eleven.
ตัดคืนนะ
Select a block. No way. Bought out a city.
แต่ถ้าเขาถือนางฟ้าไว้แบบนี้นี่เราค่อนข้างจะเล่นยากนะ เพราะว่าวัตสันเราไปขโมยเมืองเขาไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้อง ถ้า ถ้าจะปิดเกมก็อาจจะต้องใช้รถไฟแทนครับ
Landmark constructed!
Three.
นะได้สามนะ
Your turn.
เอาเบิ้ลมาก่อนแล้วกันครับ ถ้าได้เบิ้ลสิบนี่เราไปลายสามได้นะ
Select a card to acquire.
โอ้ได้เบิ้ลสิบสองแฮะ เกินไปนิดนึง
Your turn.
งั้นอย่างลือแล้วทอยสองถึงสี่ก่อนแล้วกันไหม
Four.
อ่าไม่เบิ้ลด้วย ทอยสองถึงสี่ก่อนเพราะว่าเผื่อได้เล่นลายสองนะครับ
Four.
โอ้สี่มาตัดเมืองเราอีกแล้วฮะ
Your city's been bought out. Your turn.
อืมผมทอยเจ็ดผมทอยเจ็ดดีกว่าเนาะ
Seven.
เดี๋ยวเก็บเบิ้ลสิบสองไว้ก่อนครับ แต่อย่างนี้เขาน่าจะ ไอเดนเดสมาสร้างแลนด์มาร์กไหม ไม่ให้เราได้สีอีก เดี๋ยวเขาจะเบิ้ลสิบสอง
Double. Ten.
เขาเบิ้ลสิบ <laughs> เฮ้ยเขาเบิ้ลสองครั้งแล้วนะ เราไม่เบิ้ลเลยอะ
Using a defense card.
ดวงเขาดีจัง
Your city's been bought out.
หรือดวงเราแย่เอง อาจจะดวงแย่เองนะ เราทอยเลขคู่เยอะมากเลยนะ เกมนี้ผมว่า
Double. Twelve.
อ่า อันนี้ยุนอานะ ก็เอนันเดส โอ้โห เอนันเดสคุ้มๆเลยฮะ รอบหนึ่งแบบเป๊ะๆ
Landmark constructed.
อ่า สร้างดักเราไปเลยเนาะ เราก็น่าจะทอยเล่นลายหนึ่งไหม
Five.
อ่า ใช่ด้วยครับ แต่เดี๋ยวเรามี เรามีสิบสอง เนาะ
Your turn.
แต่ผมอยากใช้การ์ดก่อนจัง เอ่อ ผมใช้การ์ดก่อนแล้วกันนะ แล้วพอเบิ้ลเราจะ ได้ใช้การ์ดตัวละครได้อีกครับ
Select a block. Select an item to purchase.
ก็ขโมยมาเลย
Fortune card. Select a target city.
เอ่อ เอาหลังแพงเนาะ หลังแพงสุดแล้วกันครับ
Your turn.
แล้วก็เบิ้ลสิบสองไป
Double. Twelve. Your turn.
แล้วเราไปไหนต่อดี จริงๆอยากเฟดก่อนนะ แต่ว่าผมว่าต้องไปแปดแฮะ
Eight.
งั้นเดี๋ยวเขาสร้างแลนด์มาร์กอีกครับ
Select a block.
เราก็ไปเอาสีมาก่อน
No way. Bought out a city.
อ่า ผมก็ยังไม่เบิ้ลนะ <laughs> ถ้าทุกคนสังเกต แปดเมื่อกี้ก็ไม่เบิ้ลนะ เออ สิบถึงสิบสอง สองถึงสี่ แปด อะไรไม่เบิ้ลเลยฮะ เอานี่เบิ้ลสิบสองรอบอะนะ
Landmark constructed.
Double. Twelve.
ยุนอาเขาใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเขาเบิ้ลได้อีกแล้วล่ะ
Ten.
โอ้แล้วการ์ดเขาดีมากเลยแฮะ คือเบิ้ลสิบสองครั้งเขาก็ลงสีเหลืองสีแดงนะ ไอ้ลายสามลายสี่อ่ะ อันนี้เบิ้ลสิบสองไปแล้วมีสิบอีก
Your turn.
อืมเดี๋ยวเราไป เรา ไปตรงลายสี่แล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวทอยสี่นะ เผื่อได้เบิ้ล
Select a card to acquire.
โอ้อยากได้สร้างลายหนึ่งมากกว่าแฮะ ไป สร้างสองก็ได้ครับ
Fortune card.
เผื่อได้สี่นะ
Select an area.
แต่สีผมว่าเราน่าจะเล่นยากแล้วนะ เพราะว่า เขาสร้างแลนด์มาร์กไว้แล้วอะ
Your turn.
แล้วเราไปดักเขาเอาแล้วกันครับ
Four.
โอ้สีไม่เบิ้ลอีกแล้วฮะ
No way. Bought out a city.
ตาหน้าเรามีเบิ้ลจากเบียร์นะ
Seven.
อ่าเขาได้เจ็ดครับ น่าจะสร้างลายหนึ่งเนาะ
Landmark constructed.
Your turn.
อันนี้นี่เกมเราเสียเปรียบเพราะว่าเขาเบิ้ ลไปสามรอบแล้วแต่ว่าเรายังเรายังไม่เบิ้ลเลยนะ
Select a card to acquire.
ถ้าไม่นับยุนอากับเบียทิเซ่ที่เขามีแล้วก็เรามีนะครับ
Your turn.
ไปเบิ้ลสิบไปครับเผื่อได้เล่นสีเนาะ
Double. Ten.
ผมเมื่อกี้ผมน่าจะสร้างเอาสี
Your turn.
แต่ตอนแรกคิดว่าจะดักเขาไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
Three.
สามไป ยึด
Select an item to purchase.
อ้าวยึดไม่ได้ด้วย ลืมดูตังค์
Fortune card.
<laughs> อ่ะเราให้เขายึดแพงๆแล้วกันครับ เพราะว่าเขาไม่มีการนั่งฟ้าแล้วนะโอเค อันนี้ยุนอาครั้งที่สองของเขาเนาะ
Double. Twelve.
แล้วเขาจะสร้างแลนด์มาร์คดักเลยไหมจริงๆเซตแลนด์มาร์คเนี่ยเป็นเซตที่เล่นแต้มได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ขัดการเล่นสีได้ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าก็นั่นแหละเหมือนที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับ
Landmark constructed.
คือเซตมันต้องเล่นเรื่อยๆอ่ะ
Jump. Four.
ผมรู้สึกว่าถ้าไปเจอคนแบบ
Fortune card.
เบิ้ลเยอะๆแบบนี้หรือไม่ก็พวกเอ่อสายเติมอะไรเงี้ยเซตแลนด์มาร์กจะสู้ยากมากนะ
Your turn.
ในมุมมองผม เอ่อเราหมุนไปแล้วกันครับ อย่างน้อยก็เอาตังมาเนาะ เสียดายที่เขาโดดมาตัดก่อนนะ งั้นเราได้ยึดเมืองนะ
Select an item to purchase.
เอ่ออ่ะแพงขึ้นไปอีกแล้วกัน
Fortune card.
ไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยมีคนซื้อนะ แต่ว่ามันคุ้มนะครับ
Your turn.
เพราะว่า
Three.
ถ้าคูณสองมาเนี่ย อีกฝ่ายเสียเงินคืนให้เราแค่เมืองเดียวอะ่ะ เราก็ได้ตังไอ้นี่คืนแล้วนะ ได้ตังค่าซื้อการ์ดใบนั้นคืนละอ่าได้เบิ้ลสิบสองขึ้นมือมาเป็นครั้งแรกครับ แต่ไปลงการ์ดนะ แล้วได้มาตอนนี้นี่ไม่น่าทันแล้วไหม
Double. Two.
โอเค เบิ้ลสอง <laughs> เบิ้ลครั้งที่สี่ใช่ไหม เบิ้ลครั้งที่สี่แล้ว
Seven.
โอเค เขาได้เจ็ดนะ จริงๆเขาเอาชนะได้แล้วนะ แต่เขาไม่ไม่ไม่เอาครับ คือเขากดแอนนันเดสไป สร้างเมืองหนึ่ง
Your turn.
สร้างแลนด์มาร์คหนึ่งเมืองเนี่ย
Double. Twelve.
เขาก็ถึงสิบแปดแต้มละ
Fortune card. Select an area.
ลายสองเหรอ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ
Landmark constructed. Your turn.
ก็ต้องทอยสองถึงสี่แหละ
Double.
อ่าทีนี้เบิ้ล
Two. No way. Your turn.
ว่าแล้ว <laughs> ไปครับ
Select a block.
เฟดบนเอาตังนะ ให้ผ่านจุดสตาร์ทครับ ยังไงเราไม่มีการเบิ้ลอยู่ละ เราก็ ต้องทอยที่เรามี
Select a card to acquire.
ไปร้านค้าไม่มีอะไรให้ซื้อนะ
Fortune card.
ไม่มีตังค์ด้วย
Your turn. The card.
เดี๋ยวเรากดห้าถึงเจ็ดแล้วกันเนาะ ไปสร้างแลนด์มาร์คครับ
Five. Select a block.
อ่า โอเค น่าจะแพ้ครับ <laughs> การันตีแพ้อยู่แล้ว เขากดแอนนันเดสหรือไม่ก็เขาก็ทอยเล่นก็ได้ครับ น่าจะชนะแล้วนะ
Seven.
อืม สร้างแลนด์มาร์คก็ชนะแล้วครับ
Your turn.
<laughs> อันนี้เขาน่าจะ toxic ใส่เรานะ ไม่ยอมเอาชนะครับ
Nine.
น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาไม่ ทอย
Select a block.
แอนนันเดส เอ้ย ไม่ใช้แอนนันเดสตั้งแต่ turn นั้นนะ
Use a defense card?
มาใช้ไปครับ เมืองอื่นไม่มีเมืองให้เรายึดละ
No way. Bought out a city.
อืม ค่อนข้างเซ็งเหมือนกันนะ เขาเบิ้ลรัวขนาดนี้ แล้วเราเพิ่งมาเบิ้ลท้ายเกม แต่ว่า เบิ้ลไม่ดีเลยครับ ลงการ์ดก็ไม่ดี ไอเบิ้ลสองก็ไปตกแลนด์มาร์คเขานะ
Double. Two.
How lucky!
นี่เขายังเบิ้ลอีกเหรอ <laughs> นี่ผมกำลังบ่นอยู่นี่เขาก็เบิ้ลอีกเหรอ
Been bought out.
โอ้โห ในรอบที่เท่าไหร่อ่ะ ห้าปะ น่าจะห้านะ โอเค ยุนอา ยุนอาผมไม่ได้นับนะ นี่เขาเบิ้ลห้ารอบโดยที่ผมไม่ได้นับยุนอาเลยนะ
Double. Twelve.
ถ้าผมนับยุนอาด้วยเนี่ย แปลว่าเขาเบิ้ลแปดรอบเลยนะ เพราะยุนอาใช้ได้สามรอบ
How lucky!
เนี่ย ไม่ ไม่ยอมไอ้นี่ด้วยครับ ไม่ยอมเล่นดีๆด้วยนะ มาแจกตังค์เราก่อนจบนะ ทุกคนว่า toxic ไหม กดไอ้นี่ด้วย กดอีโมจิใส่เราด้วย
Landmark constructed.
จริงๆเขากดจุนอาแล้วเขาไม่ต้องเป็นต้องทอยสิบสองไปตกเล่นก็ได้ อะ
Ah, chin up.
นี่เขาตั้งใจนะในมุมมองผม เล็งเลยครับ มาครับ อันนี้ผมเล่นวันที่สองนะ แต้มขึ้นมาร้อยหนึ่งละ วันนี้ดวงค่อนข้างจะดีนะ ยังไม่เจอสายเติมครับ ที่ว่า ที่ว่าดวงดี ถ้าเจอสายเติมเนี่ย ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยยังไงผมก็แพ้นะ แต่มันจะมีแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คอมโบเราติดครับ ถ้าเราได้เริ่มก่อน เล่นสีเล่นลายชนะเขามาได้นะ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เนาะ เกมเนี่ย บางทีหาห้องเนี่ย หลุดหลายรอบแล้วนะ วันหนึ่งผมหลุด สองสาม รอบเลยอะ ทั้งที่ผมกดก็ประมาณ สิบ เกมอะไรเงี้ยต่อวันนะนะ ถ้ากดถ้าวันไหนแบบมีเวลาหรือแพ้เยอะๆ ก็จะกดเยอะหน่อย เพราะจะเอาตังค์คืนครับ โอเคเจอคนจีนนะ ดับเบิล แต้ม สามพันแปดร้อย ครับ อันนี้อาจจะเป็นสายเติมหรือเปล่า ถ้าแต้มเยอะไปขนาดนั้น
Let's decide the turn order.
อ่า เราได้เริ่มก่อนนะ
Go first.
อย่างนี้เราได้เปรียบกว่านะ อ่า สายเติมแล้วครับ มีการ์ดม่วง สี่สี่ดาวสามดาว
Your turn.
เพราะว่าคล็อกมันเป็นตัวใหม่นะ ไอ้ดีเจคล็อกอะ ไม่น่ามีคนทำสามดาวได้
Four.
ถ้าไม่ได้เติม
Select a block.
หรือว่าเขาดองตั๋วมาเปิดมิเตอร์คล็อก <laughs>
Nine.
อ่า ได้ลายสองเนาะ
Your turn.
เราสิบไป เข้าร้านค้า
Ten. Select an item to purchase. Fortune card.
ยึดไปก่อนเลยครับ
Select a target city.
ก่อนที่เขาจะยึดเรา เราก็ยึดไปก่อนเลย อ่า เราไม่มียึด ไม่มีสร้างเมืองให้เขาเล่นแล้วนะ แต่ก็ไม่มีให้เราเล่นเหมือนกันครับ
Ten.
<laughs> เรามีวัตสันนะนะ
Your turn.
เอ๊ะ สร้าง สร้างเมืองเล็กด้วยแฮะ เจ็ดแปดเก้าไปครับ
Seven. Fortune card.
อ่า อัปเกรด
Select an area. Landmark constructed.
เวลาอัปเกรดแลนด์มาร์กเนี่ย ผมจะเลือกอัปเกรดเมืองที่ถูกหรือไม่ก็เมืองที่สำคัญนะ
Double. Four.
double สี่มาก่อนเลยแฮะ
Fortune card.
ได้รถไฟ โอเคครับ อันนี้ยังไม่แย่เท่าไหร่ เขาจะเล่นไหนอ่ะ แปลกจัง ปกติถ้า จะเล่นลายสามเขาน่าจะมาอิตาลีกับรัสเซียกันปะสีเหลืองนะครับ
Your turn. Eleven.
แล้วสร้างหลังเล็กด้วยนะ อาจจะเอาให้คุ้มกับเรโอนาร์โดเนี่ยครับ เพราะมันสร้างไปเป็น landmark เลยเนาะ
Landmark constructed.
ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์สร้างหลังใหญ่นะครับ
Double. Four.
เบิ้ลสี่แล้วเหรอ เบิ้ลสี่มันไม่ได้การันตีเบิ้ลนะ มันไม่เหมือนเบิ้ลสองกับเบิ้ลสิบสองนะครับ เอ่อ คอกสร้างไหนอะ ถ้าคอกสร้างลายสามนี่ เออ เราน่าจะแพ้เลยครับ <laughs> แต่น่าจะไปตัดทันอยู่นะผมว่า เพราะว่าตาหน้าเรามีเบียร์ทิเซ่ครับ
Double. Two.
เบิ้ลสองอีกเหรอ เดี๋ยวก่อน นี่เขาเบิ้ลสามรอบใน ในการเดินรอบเดียวของผมอะนะ แล้วได้ลายเลย <laughs> ได้ลายเลยทั้งที่เขายังไม่ได้ผ่านจุดสตาร์ทด้วยซ้ำนะ โอ้โห แล้วใครจะสู้ได้อะแบบนี้ ผมเชื่อกับ double ฮะ
So close.
เบิ้ลสี่ไปสองรอบเลยนะ ไอ้เบิ้ลสองกับผมไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้เบิ้ลสี่สองรอบไม่ดิ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสองเกมนี้นะ จริงๆผมก็ยังไม่ชัวร์นะ บางทีเขาอาจจะแค่ดวงดีก็ได้ แต่ผมก็คิดว่าใช่นะ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือเคยเจออะไรแบบไหนมา ก็ลองมาพูดคุยกันได้นะ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลย เดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคนนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องใหม่ให้หน่อยนะ ช่องน้องใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ